วันนี้จัดให้แบรนด์หลักนะคะเป็น Toyota Revo 2.4 J Plus คันนี้ Z Edition ปี 2021 ขาย 349,000 งวด 5,700 ตลอดสัญญารถเพิ่งเข้าเลยลูกค้า สีนี้สีใหม่สียอดฮิตนะ แล้วก็หล่อมากในราคา 5,700 เป็นแบรนด์หลักปัญหาไม่จุกจิกนะ หน้าหล่อเลยกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็คันนี้บอดี้เดิมๆ เปลี่ยนท่อมาทั้งเส้นเลยลูกค้าจ๋า แผ่นเพจอะไรเอ่ยอยู่ครบนะน็อตเดิมทุกจุด ได้เบรก ABS มาด้วยจ้ะ คันนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ แม็กก็แม็กจัดทรงมาเป็นแม็กเวลมีข้อเบรกมาให้ ปรับข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระจกโครเมียมนะ ปรับระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย เลขไมล์อยู่ที่ 83,000 กิโล มีแอร์แบ็ก3ลูกนะ เป็นวิทยุธรรมดาเกียร์ 6 สปีด แล้วก็เบาะผ้านะคะตัว J บอดี้เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยจ้า มีท่อด้วย ไฟท้ายเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะสำหรับสายใช้งานใครชอบ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้ใต้คลิปต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า